สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวบวรรัตน์ วงมณี รหัสนักศึกษา ยู ดี เอ หกสี่แปดศูนย์สองเจ็ดเก้า ค่ะ หลักสูตรประกาศนียบัตรผู้ช่วยพยาบาลรุ่นที่ สิบสอง มหาวิทยาลัยราชธานี วิทยาเขตอุดรธานีค่ะ วันนี้จะมาสาธิตการวัดสัญญาณชีพในเด็กค่ะ ขอเชิญรับชมและรับฟังได้เลยค่ะ อุปกรณ์มีดังนี้ค่ะ สเตโตสโคป ชามรูปไต ปรอทวัดไข้ วาสลีน เครื่องวัดความดันโลหิต ไม้พันสำลีก้านเล็ก สำลีชุบแอลกอฮอล์ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ค่ะ และน้ำสบู่ค่ะ จากนั้นเราจะทำการวัดอุณหภูมิโดยการนำปรอทออกจากภาชนะ จับให้มั่นคงตลอด ให้ลงต่ำถึง สามสิบห้า องศาเซลเซียส โดยการสลัดข้อมือ ระวังปรอทตกแตก และเลือกตำแหน่งในการวัดอุณหภูมิให้เหมาะสม ในกรณีเด็กทารก เราจะใช้วัดทางทวารหนัก การวัดทางทวารหนัก ก่อนอื่นเราต้องหล่อลื่นปรอทด้วยวาสลีน ส่วนใหญ่สำหรับการวัดในเด็กแรกเกิด ให้สอดปรอทเข้าทางทวารหนัก ลึก หนึ่งเซนติเมตรครึ่งถึง สอง เซนติเมตร จับขาทารกทั้งสองข้างยกขึ้นไว้ตลอดเวลาที่สอด ใช้เวลา สอง นาที สำหรับกรณีการวัดไวทัลไซน์ในเด็กโต มีดังนี้ค่ะ สวัสดีค่ะ หนูชื่ออะไรคะ หนูชื่อน้องดีมค่ะ ค่ะ น้องดีมมีชื่อจริงชื่อว่าอะไรคะ ชื่อเด็กหญิงวันวิสาสารวงศ์ค่ะ ค่ะ น้องดีม พี่ชื่อนางสาวบวรรัตน์ พวงมณีนะคะ เป็นผู้ช่วยพยาบาลในหอผู้ป่วยนี้ค่ะ วันนี้พี่จะมาขอเช็คชีพจร การหายใจ ความดัน และออกซิเจนในร่างกายของน้องดีมได้ไหมคะ จะได้รู้ว่าน้องดีมมีไข้หรือเปล่านะ จะกลับบ้านได้หรือยัง ค่ะ ได้ค่ะ การวัดปรอททางปากใช้ในเด็กโตตั้งแต่ หก ปีขึ้นไป ให้ผู้ป่วยเด็กอมปรอทไว้ใต้ลิ้น ปิดปากให้สนิท บอกเด็กอย่ากัดปรอท และทิ้งไว้อย่างน้อย สองถึงสาม นาที การวัดทางรักแร้นิยมใช้ในเด็กเล็ก เช็ดรักแร้ให้สะอาดและแห้ง วางปรอทไว้กึ่งกลางรักแร้ จับแขนเด็กไว้ไม่ให้ปรอทเลื่อนหลุด สอดไว้ประมาณ ห้า นาที เนื่องจากไม่ใช่อุณหภูมิแกนกลางอาจได้ค่าไม่แน่นอน ค่าที่ได้จึงให้บวกเพิ่ม ศูนย์จุดห้า องศาเซลเซียส จึงเป็นค่าอุณหภูมิที่แท้จริงของผู้ป่วย ระหว่างการวัดปรอทควรนับชีพจรและการหายใจด้วยวิธีการดังนี้ ใช้ปลายนิ้วชี้ นิ้วกลางและนิ้วนางวางแตะลงที่ตำแหน่งของชีพจร หลังจากที่วัดชีพจรเสร็จแล้วเราจะวัดการหายใจต่อ แต่มือเราจะจับที่มือผู้ป่วยในลักษณะเหมือนการจับชีพจร และนับการหายใจเข้าออก เมื่อครบเวลาที่ใช้วัดอุณหภูมินำปรอทออกจากตำแหน่งที่วัด เช็ดปรอทโดยเช็ดตรงส่วนที่มือจับลงไปทางกระเปาะโดยหมุนบิดไปมา อ่านอุณหภูมิโดยถือปรอททางยาวหงายในระดับสายตา อาจพลิกปรอทไปมาจนอ่านค่าได้ชัดเจน จากนั้นเราจะทำความสะอาดโดยแช่ปรอทในภาชนะที่มีน้ำยาฆ่าเชื้อ ตามเวลาที่กำหนดแล้วนำไปล้างน้ำสบู่และน้ำสะอาด ทำการเช็ดให้แห้งเพื่อเตรียมใช้ในครั้งต่อไป ต่อไปเราจะวัดความดันผู้ป่วยนะคะ โดยจัดให้ผู้ป่วยอยู่ในท่าที่สบาย โดยให้นั่งหรือนอนเหยียดแขนข้างที่จะวัด พร้อมทั้งหงายมือขึ้นพับแขนเสื้อข้างที่วัดขึ้นไปเหนือข้อศอก หาชีพจรที่ตำแหน่ง
Brachial Pulse
เตรียมเครื่องวัดความดันโลหิต ใช้ผ้าพันแขนเหนือข้อพับประมาณ สอง นิ้ว วางแป้นของเครื่องฟังที่ตำแหน่ง
Brachial Pulse
บีบลูกยาง ให้ค่าปรอทในเครื่องวัดสูงประมาณ หนึ่งร้อยหกสิบ มิลลิเมตรปรอท ค่อยๆปล่อยลมเพื่ออ่านค่าความดันโลหิต เมื่อเสร็จแล้วเก็บเครื่องวัดความดันให้เรียบร้อย ทำความสะอาด
Stethoscope
ด้วยสำลีแอลกอฮอล์ เมื่อเสร็จเรียบร้อยแล้วก็แจ้งให้เด็กทราบว่าเป็นอย่างไรบ้าง แต่ไม่ต้องเล่ารายละเอียดมาก ซึ่งเราอาจจะบอกแค่ว่าหนูปกตินะคะ วันนี้ไม่มีไข้ ชีพจร การหายใจ และออกซิเจนในร่างกายปกติดีหมดค่ะ น่าจะกลับบ้านได้แล้วนะคะ
จากนั้นแจ้งผลอุณหภูมิร่างกายและค่าความดันโลหิตให้ผู้ปกครองทราบ
ค่าอุณหภูมิร่างกายค่าปกติอยู่ที่ สามสิบหกจุดห้า ถึง สามสิบเจ็ดจุดสี่ องศาเซลเซียส ค่าที่ได้ สามสิบหกจุดห้า องศาเซลเซียสค่ะ ค่าความดันโลหิต ค่าปกติ ค่าซิสโทลิก เก้าสิบถึงหนึ่งร้อยสี่สิบ มิลลิเมตรปรอท ค่าไดแอสโทลิก หกสิบถึงเก้าสิบ มิลลิเมตรปรอท ค่าที่ได้ หนึ่งร้อยส่วนเจ็ดสิบห้า มิลลิเมตรปรอท แปลผลปกติค่ะ
ค่ะสำหรับกลุ่มของพวกเรานะคะ การวัดสัญญาณชีพในเด็กก็ขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ค่ะ หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์กับผู้ชมทุกท่านนะคะ ขอบคุณค่ะ